ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสารต้านเยอะมากๆเลยนะคะสั่งแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณมากอันนี้ถ้าใครได้เจอนะจริงๆแล้วเราขายปลีกอ่ะ1ซองคือ49บาทเราเจอเราเช็คราคากันได้อยู่แล้วนะคะหรือ ในทั่วๆไป1กล่องมี10ซองก็คือ490ใช่ไหมอันนี้ให้ราคาเดียวกันกับในบูธคือเหลือ390แต่ถ้าเป็นตะกร้าถัดมาข้างล่างนะคะตะกร้าถัดมาตะกร้าเบอร์6เหลือ999ถ้าเห็นนะคะ flash sale เนี่ยมันพิเศษเฉพาะแบบที่ขึ้นไลฟ์นี้จริงๆนะคะและอันนี้มี astaxanthin ด้วยซึ่งไม่ต้องไปหาซื้อกินแยกกินเพิ่มเลยและจะบอกว่าเอาแค่คอลลาเจน dipeptide นะ 15,000 มิลลิกรัมเนี่ยนะคะคอลลาเจนอย่างเดียวก็10,000 มิลลิกรัมแล้ว dipeptide เป็นตัวที่แพงและทำยากมากๆนะคะอันนี้ก็ใส่ไป 7,000 มิลลิกรัม ไปเช็คได้เลยนะคะการใส่คอลลาเจน 7,000 มิลลิกรัมที่เป็นชนิด dipeptide ไม่ได้หากินง่ายๆเลยนะคะแต่อันเนี้ยมีถึง 7,000 มิลลิกรัมเฉพาะ dipeptide อันเดียวนะคะใครที่แบบมีความริ้วมีความแบบไม่อยากแหลกกูอ่ะถ้าพูดกันคำง่ายๆอย่างนี้นะ อันนี้เหมาะมาก อันนี้เหมาะมากๆนะคะแล้วก็เป็นรสทับทิมสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันเลยเห็นไหมอันนี้คือขึ้นแพ็กเกจแบบนี้ได้นะคะก็ฉะนั้นแล้วสบายใจได้มีฮาลาลด้วยนะคะทุกคนมีฮาลาลด้วย อันนี้อร่อยมากสำหรับเชียร์นะชอบมากเป็นตัวที่กินบ่อยมากตอนนี้สูตรที่เชียร์กินบ่อยจะมีถ้าเอาหมวดคอลลาเจนนะคะเชียร์จะกินอันนี้สลับกับ2สูตรนี้เพราะว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความแดดนะคะ โปรตีนถ้า299เป็น1กระป๋องแต่จริงๆแล้วปกติ1กระป๋องคือ990นะคะถ้าเป็นตัว1แถม1จะเป็น500รู้สึกจะเป็น599นะคะแต่ก็ถูกลงมาอยู่ดีค่ะ ถูกลงมาอยู่ดี1กระป๋องกินได้15เสิร์ฟนะคะกินได้15เสิร์ฟคุ้มมากค่ะจริงๆคุ้มมากไม่ต้องไปหาพวกวิตามินอะไรที่เกี่ยวกับกระดูกกินแยกด้วยค่ะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเข่าตัวนี้เลยค่ะกับตัวโปรตีนค่ะ ถ้าคอลลาเจนสำหรับเชียร์ถ้าเชียร์แนะนำนะตัวนี้แต่ถ้าใครจะเอาเรื่องความแบบสู้แดดด้วยนะสปาซ่าแต่สปาซ่าเชียร์ปักมาหรือเปล่าวะ อ๋อสปาซ่าอยู่ตะกร้าเบอร์7ค่ะสปาซ่าจริงๆเป็นตัวที่แพงสุดในชาเม่ตอนนี้ด้วยซ้ำ ปกติแล้ว1กล่อง10ซองนะคะตัวเนี้ย1กล่องคือ550ตะกร้า7เนี่ยถ้าเอาความสู้แดดนะ ความริ้วความเส้นความแหลกู่ตะกร้าเบอร์5เบอร์6คือตัวนี้แต่ถ้าเป็นความสู้แดดตะกร้าเบอร์7ตัวนี้มันจะเป็นคอลลาเจนแบบชงฟูซ่าด้วยค่ะโปรตีนเชียร์ไม่ได้เอาของมาเอาจริงๆนี่เชียร์อยู่งานกาชาดเนี่ย <laughs> เชียร์อยู่งานกาชาดอันนี้คือเหมือนเอาคอลลาเจนใส่กระเป๋ามาเผื่อรออย่างเงี้ยค่ะเผื่อรอ อันนี้ขออนุญาตโชว์เป็นรูปได้ไหมคะขออนุญาตน้องด้วยนะพอดีจริงๆมีน้องอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยนะคะแต่ว่า ขออนุญาตแบบทำการไลฟ์นะคะ อันเนี้ยมันจะได้เรื่องอะไรมันจะได้เรื่องกลูต้านะคะเช่นกันค่ะตัวเนี้ยเราอัดตัวหลักนะ อันนี้เป็นไตรเปปไทด์เอาเรื่องความสู้แดด เอาเรื่องความแบบตากแดดนะคะ ความสม่ำเสมอความเปิดไฟให้ผิว อันนี้มีทั้งไลโคปีนจากมะเขือเทศสีขาวมะเขือเทศสีแดง มีกลูต้า max dose 250 มิลลิกรัมเลยนะเชียร์อยากจะให้ดูตรงนี้ค่ะ ตัวที่เชียร์บอกว่าสำคัญมากๆนะที่มันจะต่างนะทุกคนแล้วทำไมมันถึงแพงสุด resveratrol เนี่ยปกติแล้ว resveratrol เนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวที่เชียร์จะต้องไปหาซื้อกินจากเมืองนอก กระปุกหนึ่งมีเป็นพันนะ search ได้นะคะ resveratrol เป็นสารต้านตัวหนึ่งที่เก่งมากๆ และดีต่อการทานมากๆนะคะทุกคน แต่ มันจะหาได้จากที่ไหนบ้าง มันจะเจอได้ในพวกเปลือกองุ่นที่ผ่านการหมักนะคะ เช่น มันจะเจอในไวน์แดง เจอในไวน์ขาว อย่างปริมาณ resveratrol ที่เราใส่มาในนี้ถ้าเอาแบบโปรไวน์นะคะ เทียบเท่านะ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับมึนเมานะทุกคน เทียบเท่าคุณประโยชน์เนี่ยคือเทียบเท่าไวน์แดง 5 แก้ว เทียบเท่าไวน์ขาวคือ 20 แก้ว ทุกคน ได้ อ่ะ เอางี้เชียร์อาจจะต้องไปทำงานต่อนะคะ ใครอยู่งานกาชาดนะคะ เรามาเจอได้ที่บูธ PEA หรือกฟผนะคะ เดี๋ยวเชียร์จะไปทำกิจกรรมนะคะ แต่ตอนนี้ใครที่ใส่ตะกร้าแนะนำให้ไปรีบจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็ flash sale นะคะ ตะกร้าที่มันขึ้นมันอยู่แค่เฉพาะเวลาที่กำหนดเท่านั้น เชียร์ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ส่วนใครที่อุดหนุนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะทำให้เวลาที่เชียร์ได้รอเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะ ไปทำงานละ บ๊ายบายทุกคน ส่วนใครจะไปเจอการ์ตูนไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น1ชาเม่อยู่ถึงห้างปิดนะคะ เดี๋ยวเชียร์จะตามไปเจอด้วย บ๊ายบาย ตอนนี้ไปงานกาชาดก่อนนะจ๊ะ